โอ้เพิ่นแต่งงานเพิ่นก็เลยอันอันนี้เสียง
มันคือน้ำผึ้งนี่ว่า
ดูงามแท้เนาะ
เออ
เนาะคือน้ำผึ้งเนาะ
เออ
มีขวดนี่เนาะ
เออ
น้ำผึ้งตอน
เพิ่นเอาเลี้ยงหลวงตา
เออ
ปีนั้นเพิ่นเอามาถวายหลายหลายตัวน้ำผึ้งนั่น
นี่หนูไปไหน
อยากเข้าไปเบิ่ง
กัน
ฮะ
เราเสียวยังไปใส่รถให้อยู่
ผู้ใด
แม่หนูเปิดประตูมันกันดังจันบอกว่า
ย่างไปเบิ่งแม่หอมเอากุญแจไปให้ยายหนูไป
เราหากินแล้วเพิ่นเลิกกินแล้ว
บ่
เราเอาไว้
น้ำผึ้งนี่เนาะกันเนาะ
ไอ้บอกสอนรถนี่นั่นนี่นั่น
อู้มีลูกแก้ว สวย
ไป
อนุรักษ์
โทรหาอยู่แม่เรา
มีลูกแก้วเนาะ
ไม่เผย
ผู้ขนมมันนั้นไปไว้ที่รถ
เอามากินไม่หนู
ร้านน่ะนะ
มากินนะครับ
เอามากินแน่
ลูกหลานมาขอ
นั่นอยู่หลังรถเดียวไป
เออเดี๋ยว
เอ๊ะ
อธิษฐานเนา
เอา
ไปย่างไปกิน
ะสวย
ว่าสิอยู่นั่นล่ะ
แกะสลักก็สวย
ไปย่าง
ข้างบน
ฉันก็พอ
แกะสลัก
เอา
สวยงาม
ก็กิน
วัดแถวบ้าน
เอ๊
อะไรเนี่ยว่าเนี่ย
วัดแถวบ้าน
ไปออกแล้วให้ไหนก่อนไปไหนก่อน
มีลูกแก้ว
นั่นอยู่หลังไปถึงแล้วจะถือคนที่เก่าสิบสี่สิบห้า วันนี้ได้ไหนก่อน เรามาอยู่วันนี้มา เราหูจักอยู่
ก็แจว แจ้ว
หูจักว่าเป็น
อนุรักษ์
เรานะแต่บ่หูจัก อะไรจักแล้วว่านาจันทร์เขา
เพิ่นสลักอย่างงามเลยเนาะ
น้อง ผู้ที่อยู่ว่าเราบอก
วาดได้สวยเลย
โอ้ย
บ้านน้องผือ
เอาหยังมาอีก เอาคือบ่ไว้ในเทิงรถก่อน
เอามา
อ๋อตาจะกิน
มาลูกหลานมามา โอ
ว่าที่วัน้เรา
เรื่องของดีอ่ะ โอ้ย
<laughs>
โอ้ยกินแล้วกันหิวเขา
หมก
มาเพียเจ้าของเห็นแนว
หมกหยัง
ผัดไทย
กินเองก่อนเพิ่นกัดคนเลยจะไปแกะ
ผัดไทย
กัดคน
แม่นบ่ผัดไทย
ปิดใส่ไปกินซะ
บ่บ่มีไม่มีหลอดเหรอ
กัดคน อืมกินรถนะ
ไม่มี
กัดเอาที่
นะ แก้วยังเราแข็งว่า
ไหนผัดไทย หอมว่าผัดไทยขนมอันที่หอมกินมื้อเช้า
อ่ะ
เอาไปกระถิ่นนี่กันรู้แจ้งมาเอา
ก็ยายบอก
อัน
เนาะ
เรา
นี้มันเรื่องออกไป
บ่ฮู้
ตัว
เออเดี๋ยวว่าเอาไปกินตัวนี้กัน
กินหลายอย่างมา มาห้องดอกปันเสีย
เอา
นะ
หิว
ขนมขนมหอม
แต่งงานยังไปว่ะ
อยากกินอ่ะ
นี่สีไปไกลนี่เสียง
ก็กินสิ
ไม่เอา
เขาแล้วแล้วล่ะ
ไอ้ยายกิน
เปิดเพลงสิ
อืมให้ยายกินก่อนโอ้ยหลายห่อ
สีผ้าผูกแขนเลย ทางที่ไปวางเขา
หลายห่อ พู้นน่ะ
ไปที่
กินเหมือนน้ำปลา
อืม
จุ๋มไปเบิ่งเอา
แม่
เอาใส่บาตรแล้วมันสิฟูนั่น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 ยาอยู่
เข้าไปแจมได้ไหม
แจมไหมแจมกับผู้ใหญ่ นั่นน่ะเห็นไหม
ตามน้ำในย่าม
นั่งข้างเพิ่นมาถวาย
อืม
อร่อยว่ะ
อืม
อืมอืมอืม
อร่อยกว่าของน้อยๆไหม
ทำหน่อยๆทำหน่อยๆก็ได้ตัว
ชิมดูซิ น้ำเต้าหู้
อืม
แต่ละเจ้าบ่คือสิบ่คือกัน
บ่
อืม
บ่บ่คือกัน
เจ้าที่อยู่กรุงเทพมันให้ข้อยไปเฮ็ด มันให้สูตรฟรีแต่ว่าของมันคนข้นแซ่บ
อืม อืม
อันซุมื้อนี้มันใส่ตัวนั้นตัวนี้ก็มี ลูกอันอิหยัง
อันนี้เหลียวเบิ่งแล้วบ่เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาข้นเนาะหอม
ลูกจากก็มีจั่งซี้นะ
เนาะ มันข้นเนาะเหลียวเบิ่งแล้ว อยู่ อยู่นี่เขาเอา
เดี๋ยว ตาอั่น
ปริมาณตอนเขาบ่ได้เอาคุณภาพเขาบ่เอาความนัว
ตากินอิ่มแล้วสิจั่งเอาลงกุฏิอยู่ ให้หลวงพ่อฉันก่อน
แม่อยากไปแจม
แจมหยัง
มันมีอะไรบ้าง
อยู่ไส
นะ
แจมอะไร โอ้แต่แม่ก็บ่รู้จักเพิ่นยังสิไปแจมนำเพิ่นอยู่เสียงโทรศัพท์เจ้าแต่แม่
แกม
แจมอะไร
บ่ เดี๋ยวเราโทรมา
โอ้คน
หาพี่ข้าวหอม
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวมันใส่
โอ้
แจม
อิ่ม
น่ะจั่งซั้น
อิ่ม
น้ำหลาย
อิ่มก็ยาก
น้ำไหล
บ่ได้กินก็ยาก <laughs> สิวางใดนำหัวบัด
อืม
แสดงว่าคนกับโทรศัพท์บ่อยู่นำกัน
อืม มันมาแล้วมาหลาย
ยังนำ
ฉันรู้จักสันหรอยาย
จักแล้ว สามชั้นนี่ล่ะบ่เกินสามดอกบ่มีสอง
เอออันนี้สวยมาก
มันโทรศัพท์ดังนำอุ้ย
ว่าของเครื่อง
ตาจะเป็นผู้ชาย
ฮะ
เจ้าก็บ่ได้ขึ้นดอกย้านตก
อืมสูงโพด
เออมันสูง
เนี่ยบ่ขึ้นไปดอกให้เลา
บ่ได้อะ
อืม
ขึ้นไป
บ่ได้บ่ได้โอ้คุณยางมา
สูง หมุนอยู่
ใส่
เพิ่น
สิให้เลาขึ้นไปได้จั่งใด
พุ่นโทรศัพท์เราอยู่พี่ อิ่มไปเอาไปหลานหนีเอาหาจับอันนี้สี่ผู้
อืม
ได้กินขนมอีกได้บัด
หนึ่ง นั่น
ให้เลากินโลดยามเลากินได้นั่นน่ะ
อืม
กินได้อยู่แต่ว่าอยากอายพระ
อืม เออพระก็คนคือกันเนาะเจ้าก็ได้ซุมื้อนี้เขาบ่ค่อยถือกันเนาะ <laughs> โยมกินก่อนพระ
ว่าแม่นแม่น
แม่นก็ฟ้าวกินเลยจ้ะ
พี่หาว่า นี่ประโยมเราแต่ว่าสิบสองสิบสามปี
ฟ้าวกินเจ้าของ เออฟ้าวกินซะก่อน